สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาทบทวนเรื่องของการออกเสียงนะคะในอักษรภาษาอังกฤษนะคะเรามาทบทวนกันก่อนนะคะเพื่อจะได้เข้าใจแล้วก็จำได้อย่างแม่นยำนะคะจากที่เราเรียนมา alphabet ของเรามีอะไรบ้าง มาดูค่ะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ตัวนี้นะคะคือชื่อของมันประจำตัวและรูปร่างหน้าตาของมัน แต่ต่อจากนี้ไปนะคะคือเสียงของมันเราเรียกกันว่า phonics นะคะซึ่งเป็นเสียงประจำตัวอักษรของมันนะคะซึ่งเราจะใช้ในการประกอบในการสะกดคำอ่านต่างๆ ในบทเรียนและก็ในการเรียนต่อๆไปนะคะเพราะฉะนั้นเราลองมาฟังตัวที่หนึ่งกันค่ะ มันจะออกเสียงดังนี้นะคะ a a อีกทีนะคะ a b b b K K D D E E E F F G G H H I I J J K K L L M M N N O O P P Q Q R R S S T T A A F F W W S S Y Y Z Z เห็นไหมคะ ตัวอักษรต่างๆเหล่านี้นะคะ มันจะมีเสียงของมันไม่เหมือนกันดังนี้จะเห็นได้ว่าตัวอักษรที่มีสีแดงๆต่อไปนี้นะคะ มันจะมีลักษณะเฉพาะตัวนะคะ เช่น a a A A E E O O A A I I ตัวสีแดงนี้ก็คือตัวที่มันสามารถออกเสียงเป็นเสียงสระนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นครูอยากให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะการออกเสียง แล้วก็คัดนะตัวอักษรพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะเพื่อฝึกทบทวนนะให้จำจนขึ้นใจจนกว่าโรงเรียนเราจะเปิดนะคะ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ